ไปบ่ฮู้สาเหตุ แล้วบ่ได้พากันตามคันหาเลย
บ่จักทางนำทางไต่
แต่ว่าเพิ่นมีชู้มีสาวหรือว่าแนวใดบ่
ก็เพิ่นบ่เคยมีประวัติจักเทื่อ
เอ้า ไปแบบไรซะนี่
เพิ่นก็ จักเพิ่นไปแบบใดก็บ่รู้ เราว่าไปจำเป็นนี่บ่ หรือว่าไปด้วยความทุกข์ความยากบ่ หรือแบบใด
จำเป็นมันก็บ่น่าสิไป เพราะว่ามันก็บ่น่าสิถิ้มลูกกับเมียหั้นนะแม่หญิงเบิดสองแม่นบ่
โดย โดย โดย
เออ ทุกข์ยากเราก็ต้องไปนำกัน
โดย
ก็บ่น่าสิถิ้ม
ก็เลยว่าบ่มีเงินไต่เงินนำเพิ่น โทรศัพท์ก็ลูกก็บ่มีใช้ โทรศัพท์แม่ก็บางเทื่อก็โทรได้ บางเทื่อก็โทรบ่ได้ มันแบตมันอยากเสื่อม บางมื้อก็บ่มีแบตบางมื้อก็
อืม กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุขคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สดสนวนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะมาพบกับพ่อสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวนวลก็เดินทางมาที่พี่ลาพ่อแม่พี่น้องเนาะไกลอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือมาหาทางน้องหมวยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เห็นหลายผู้หลายคนเข้ามาหาพ่อแม่พี่น้องคือว่าทางสาวนวลก็บ่ฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทำหาทำหามเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับมื้อนี้ก็ครั้งแรกเนาะที่ได้มาหาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือเฮือนซานลานแป้นแถวนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็แบบมาอยู่อาศัยในดินดอนตอนหญ้าดินรวมหรือว่าดินรัฐบาลนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยทางสาวนวลก็บ่ฮู้หรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกกไปสาเหตุเป็นจังไดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยจังไดก็ไปลุ้นไปชมพร้อมกับสาวนวลเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลก็เดินทางมาครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ฮู้กกว่าสาเหตุเนาะ เพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใดเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ะสบายด
สบายดีโดย
ี
สบายดี
โดยตัวนี้บ่บ่นอนอ่ะ
โดย บ่มีหม้องนอนหม้องอยู่
ขออนุญาตถามชื่อเด้อชื่อจั่งใดน้อ
โดย ชื่อทา
ชื่อทาอายุจักปีแล้วเจ้าน่ะ
โดย 30 ปี
อืมอีหล่าเด้ซะ
ชื่อหมวย อายุ 14 ปี
อายุ14ปี
โดย
เริ่มเป็นสาวแล้วเนาะบ่ได้ร่ำได้เรียนบ่
โดย
ซุมเจ้ามาแต่ทางใด
ก็มาแต่พู้นแหละ บ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่นาโพนาเก็งพู้นแหละ
โอ้นาโพนาเก่ง
โดย
เป็นจั่งใดคือว่าโยกย้ายมาทางนี้
ก็มันครอบครัวทุกข์ยาก ก็เลยว่าพากันมาหาอยู่หากินอยู่พี้
แต่เฮือนซานลานแป้นมีอยู่แม่นบ่
บ่มี ทุกข์ยากคือกัน
ฮะ พ่อแม่เด้ซะ
เรือน พ่อแม่ก็เรือนหลังน้อยน้อย พ่อแม่ก็ทุกข์คือกัน พ่อแม่ก็บ่มี
อืม
บ่มีไร่นาตาตม ก็เลยว่าแยกกันหาอยู่หากินไปไผไปมัน
โดยมากันจักมื้อแล้วนี่
ออกมาอยู่นี่ได้3 อาทิตย์แล้ว
3อาทิตย์
โดย
อืม มีผัวบ่
ผัวบ่อยู่
ไปไส
จักเพิ่นไปไสก็บ่รู้ เมื่อก่อนเฮ็ดงานนำกันกับเพิ่น เฮ็ดได้ ประมาณ2 ปีนี่บ่แหละ เวียกใกล้สิแล้วเนาะ ก่อสร้างเนาะ เรานอนอยู่แคมป์
โดย
เราก็ปลูกตูบนอนอยู่พู้นกับเพิ่น แล้วก็เวียกใกล้สิแล้วแหละ เพิ่นก็ไปอยู่พู้นเลย ก็บ่ได้บอกบ่ได้กล่าว จักไปไสก็บ่รู้
เอ้าเว้าง่ายๆผัวหนีไปเลย
โดย
อื
จักเพิ่นไปไส
ม
ไปด้วยเหตุจำเป็นก็บ่รู้นำเพิ่น มันบ่ได้มี
แบบใดจำเป็น
แบบว่าจำเป็นนี่ก็คือแบบว่ามันบ่มีหยังทุกสิ่งทุกอย่างหั้นแหละ มันบ่มีข้าวมีน้ำบ่มีหยังนี่แหละ ก็บ่รู้นำเพิ่น เพิ่นไปบ่ได้บอกบ่ได้ลาเลยหั้นนะ
ห่างกันจักเดือนเลย
ประมาณอาทิตย์ปลายนี่แหละ
โอ้
เพิ่นไปน่ะ เราก็เลยว่าพาลูกมาอยู่นี้ บาดนี้มาอาศัย น้องผัวเพิ่นเป็นผู้หญิงหั้นเดะ เราก็ว่ามาขออยู่นำแหน่เด้อว่าอ้ายเจ้าไปก็บ่ได้บอกบ่ได้คอบ
อื ม
เราว่าบ่รู้จักไปไส เราว่า
ซุมเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในซะแถวนี้
เมื่อก่อนเราเฮ็ดเวียกก่อสร้างอยู่ในเมือง อยู่หม้องแคมป์ของ
อืม ตอนนี้ยังเฮ็ดอยู่บ่
บ่ได้เฮ็ดแล้ว เพิ่นให้ย้าแล้ว มันแล้วแหละ
อืม
เราเก็บดินจี่ช่วยเพิ่นหยังมันแล้ว แล้วเพิ่นก็เลยว่าให้ออกมา
ลูกคนเดียวนี่บ่
โดย
ลูกกับผัวที่ปะไปนี่
โดย
อืมเจ้าคิดว่าเพิ่นสิกลับมาอยู่บ่
ก็บ่มั่นใจ เราน่ะบ่มั่นใจว่าเพิ่นสิมาหรือบ่มาก็บ่มั่นใจ
หือ อืม
เพราะว่าเพิ่นได้ไปเพิ่นก็บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวอิหยัง
บ่ได้บอกได้ลาหยังเลย
โดย
อืมอือแต่ทางเอื้อน้องเพิ่นว่าแนวใดซะ
พี่น้องเพิ่นก็บ่รู้คือกัน
อืม
บ่จักแหล้วว่าเพิ่นก็อดทนไปอยู่ไปแหละ เฮ็ดแนวใดซะ พี่น้องทางผัวเพิ่นก็บอกก็ว่าอดทนไปสู้ไป เราบ่มีแล้วเฮ็ดแนวใด
อืม
เพิ่นว่าไปแล้วก็ไป เพิ่นว่า
ไร่นาตากล้าก็บ่มีแม่นบ่
โดย บ่มีหยังจักอย่าง
อืม
คือว่าเรามาอยู่นี่ก็หากินไปเช้าค่ำเนาะ มีผู้ใดรับจ้างทำงานก็เราก็ไปหั้นนะกับลูกเราน่ะ
โอ้
คือแบบคันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นในเมืองบ่ เพิ่นแวะเข้ามาอิหยัง เพิ่นน่ะสิมาถามว่ามีคนไปเฮ็ดเวียกบ่ เฮ็ดบ้านเฮ็ดหยัง ถูบ้านก็เพิ่นก็ให้ข้าวให้เสื้อผ้ามานุ่ง
อืม
ให้เป็นเงินเป็นของอยู่ของกินมา ค่ำมาเพิ่นก็มาส่งหั้นนะ
อือๆๆๆ
บางเทื่อก็ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวนำหมู่ คันบ่มีหม้องจ้างก็พากันอยู่กับหนี้กับลูก หาหน่อไม้แกง หาขุดจิหล่อกินไปอยู่ไป
อืม เจ้าไปเฮ็ดหยังสละเจ้า
ก็
ฮะ
บางเทื่อ ยามเกี่ยวข้าวก็ไปเกี่ยวข้าว ดำนาก็ไปดำนา
โอ้แต่ช่วงนี้ก็คือแบบยังบ่มีเวียกบ่
โดย
อืม พ่อไปบ่รู้สาเหตุแล้วบ่ได้พากันตามค้นหาเลย
บ่จักทางนำทางไต่
เออ หรือว่าเพิ่นมีชู้มีสาวหรือว่าแนวใดบ่
ก็เพิ่นบ่เคยมีประวัติจักเทื่อ
อ้าว ไปแบบไรซะนี่
เพิ่นก็ จักเพิ่นไปแบบใดก็บ่รู้ เราว่าไปจำเป็นนี่บ่ หรือว่าไปด้วยความทุกข์ความยากบ่ หรือแบบใด
จำเป็นมันก็บ่น่าสิไปเพราะว่ามันก็บ่น่าสิถิ้มลูกกับเมียหั้นนะแม่หญิงเบิดสองแม่นบ่
โดย โดย โดย
เออทุกข์ยากเราก็ต้องไปนำกัน
โดย
ก็บ่น่าสิถิ้ม
ก็เลยว่าบ่มีเงินไต้เงินนำเพิ่น โทรศัพท์ก็ลูกก็บ่มีใช้ โทรศัพท์แม่ก็บางเทื่อก็โทรได้ บางเทื่อก็โทรบ่ได้ มันแบตมันอยากเสื่อม บางมื้อก็บ่มีแบตบางมื้อก็
อืม
ก็เลยว่าอยู่แบบนี้แหละกับลูกบ่ไต้บ่นำเพิ่นก็ปล่อยให้เพิ่นไป
อืมถ้าเพิ่นมาก็สิเอาเพิ่นอยู่บ่
ก็คันเพิ่นมาก็อยากเอาอยู่ คันเพิ่นสิเอาก็ดาย จักเพิ่นสิมายามใดก็บ่รู้
อื ม
แต่ว่า
ยังรับเพิ่นได้อยู่
โดย ยังรับได้อยู่ เพราะว่าเลาบ่ได้มีประวัติแบบนั้นหั้นนะ
อืม
เลาก็เป็นคนดี คนทำมาหากินหั้นนะ แต่ว่าที่เลาไปนี่ก็บ่รู้สาเหตุว่าเลาไปเพราะอิหยังแบบใดหั้นนะ บ่ได้ติด
เจ้าก็บ่เครียดเนาะว่าผัวหนีจากแบบบ่รู้สาเหตุบ่บอกบ่ลาก็ยังแบบมีสิทธิ์แบบผัวมาก็สิรับเอาอีก
โดย ก็บ่เครียดเดะ น้องบ่เครียดเดะ
อื ม
น้องเป็นคนแบบง่ายง่าย บ่เครียดบ่โกรธหั้นนะ แบบธรรมดาหั้นนะ
อืม เอากันมานี่14 15ปีได้บ่
ประมาณนี้แหละ
อืม
15 สิเข้านี่แหละ
อือๆๆ
ประมาณนี้แหละ
แบบกันน่ะเอากันบ่นานแล้วก็มีลูกมีหยังจั่งซี้บ่
โดย
อืม แล้วทางเจ้าก็ได้ร่ำได้เรียนอยู่บ่น่ะ
บ่ได้เรียน
บ่ได้เรียนเลยตั้งแต่เกิดมานี่
โดย แต่เกิดก็ได้เรียนฮอด ม. 2 ก็แนวนี้แหละ พ่อแม่ก็บ่มี ก็จำเป็นก็ต้องได้ออก
อืมออกมาเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นบ่
โดย
อืมอือๆมื้อนี้ได้หยังแหน่มื้อนี้หั้น
ไม่
ได้ข้าว
อันได้ข้าวซองหนึ่งมื้อนี้ดีใจหลาย
อืมได้ข้าวสอบหนึ่งเนาะ
โดย
ถือว่ากินได้บ่ในระยะเดือนหนึ่งสองเดือน
ประมาณคัน ประมาณ2 เดือนนี่แหละ
โอ้เฮิงเติบซะเนาะ
โดย
ก็เยินมื้อเยินวันไปอีก
ได้สองเดือนนี่แหละ โดย
อืม
ก็ดีใจหลายที่ได้ข้าวมากินก็
โดยๆๆปกติก็แบบซื้อเทื่อละโลสองโลจั่งซี้บ่
โดย ไปเกี่ยวข้าวก็บางทีก็เอาข้าวบ่ได้เอาเงิน บางทีก็ซื้อเทื่อละโลสองโล ส่วนหลายก็ซื้อเทื่อละโลแหละ
อืม
บ่มีเงินซื้อ
อืมเราบ่มีเงินซื้อเนาะ
โดย เราบ่มีก็เลยว่า
อือๆๆ
เออ กินมื้อละโลเอา แบ่งครึ่งมาเอา
โอ้ ก็หาได้ก็พอได้แต่ซื้อข้าวซื้อน้ำ
โดย
ไปอยู่แต่เรือนกกเรือนเหง้านี่คือว่าอยู่นำพ่อนำแม่เนาะ
โดย อยู่นำพ่อนำแม่ก็เพิ่นทุกข์ยากก็เลยว่าแยกกันออกมาตั้งแต่ผู้นี้ได้1 เดือน
อืมถือว่ามาเฮิงแล้วเจ้ามานี่
โดย มาเหิงแล้วมาไปเร่ร่อนไปเรื่อยเปื่อยแบบ
อื
มีผู้นั้นผู้นี้จ้างแล้วก็ไปอยู่กับหม้องเฮ็ดกินกับหม้องเลยหั้นนะ
ม อืมเอาเวลาไปเอาหยังซะไปละเดินทาง
เพิ่นมารับเอา
อืมเวลาไปตลาดตะลีเด้ซะ
ก็บ่สู่ไปตลาด <chuckles>
อื
เราบ่ได้ไปตลาดซ้ำนะบ่มีเงิน
ม อืมๆๆ
ส่วนหลายก็มีแต่หมู่ไปแล้วก็กินหมี่หยังนำเพิ่นแล้วก็แล้วนะบ่ได้สู่ไปตลาดจักเทื่อดอก
อื ม ก็คือว่าแหละเนาะมันก็
โดย
ไกลอยู่เดะถ้าว่าไปนี่ก็ได้หรือว่าถ้าออกซื้อก็ซื้อร้านแถวใกล้นี่แม่นบ่
โดย คันมีเงินก็ฝากหมู่บ่มีเงินแล้วก็บ่ได้ฝาก
อื ม ลูกก็เป็นสาวเดะ
โดย
นอนก็บ่ย้านบ่ล่ะอันนี้
ก็ย้านอยู่หน่อย
ย้านอยู่
ย้านแหล้วเนาะ
โดย
มันมืดเนาะ
อืมก็มันบ่มีสังขะเนาะเพตังซื่อๆ
โดย จักพิสังพิยา บางเทื่อก็ครอบครัวก็บ่ลาวซ้ำย้าน
อืมผู้ใดสาเหตุให้เอื้อยน้องบ่
เด้ หาลาวผู้อุ้มลูกน้อยนี่แหละกับอันอยู่เรือนหลังนั้นแหละ
อื ม
แอ้มให้น่ะ
โดยเพิ่นก็อยู่จักปีแล้วนี่นะ
เพิ่นก็สิอยู่หลายปีกว่าเราอยู่ เราหาก็มาอยู่ เพราะว่าเพิ่นก็คาลูกน้อย
อืม
บ่ได้ไปไสเพิ่นก็
ไปไสบ่ได้เนาะ
โดย
อืม
เราก็ไปหม้องหั้นหม้องนี้ มีผู้จ้างก็ไป เอาลูกไปจนใหญ่เราก็ดาย
เนาะ
หาก็กลับมาอยู่นี่ได้ประมาณ3 อาทิตย์นี้
อืมแต่บ่ได้หยัง
โดย บ่ได้หยังพอได้แต่
พอได้แต่กินเนาะ
โดย พอได้แต่กินนี่แหละ
อื ม
อยู่ไปกินไปกับลูก ที่เราเว้าถูกบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยหลายหลายเนาะ เราครั้งแรกในชีวิต
แม่น
เราบ่เคยแบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยเรากับลูกเนาะ
แม่นๆ บ่เคยเห็นเนาะ
โดย บ่เคยเห็นเราก็ตื่นเต้นหน่อยหนึ่ง ก็ขอโทษเพิ่นหลายหลาย
อืม
สิ่งใดเว้าบ่ถูกก็ขอโทษนำ
แม่นๆบางทีก็เว้าผิดเว้าถูกแหล้วเนาะ <chuckles>
โดย เพราะว่าเรามันบ่เคยมีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยเหลือ แบบว่าเราบางเทื่อก็อดอยากปากแห้งกับลูกเนาะ มันบ่เคยมีแบบยื่นมือมาช่วยหั้นนะ
โดย อืม
บางเทื่อก็หลงๆลืมๆเว้าก็ขอโทษนำเพิ่นหลายหลาย
โดยโดย
เพราะมันบ่มี อยู่แบบนี้แหละ อยู่กับลูกก็
อืม
บางเทื่อมันมืดมาก็บ่จักทางเว้าบ่จักทางว่า จักสิว่าแนวใดมันบ่มี คิดหาหยังก็บ่มีจักอย่าง
อืม
อุกใจ บางเทื่อเคยท้อก็ไปหานั่งไห้อยู่ป่าอยู่ดงก็ออกมา ดีใจแล้วก็ออกมา
เจ้าหั้นแหละ
โดย
ดีใจโดยสบายใจ
แบบสบายใจดีใจเห็นหมู่เห็นคู่ก็
<chuckles> อืม
อยู่นำอันนี้แหละ อยู่ญ้อนเขานี่แหละ
โอ
เทื่อหมู่ปลอบ้อกปลอบใจก็อยู่ไป
อื ก็ยากอยู่เดะเนาะ
โดย
อืม
เรามันบ่เป็นหลักเป็นแหล่ง มันบ่มีบ้านบ่มีเรือนอยู่ มันบ่มีหยังจักอย่างหั้นนะ
โดย
อาศัยพ่อแม่ก็ทุกข์ยาก ญาติพี่น้องก็บ่มี
อื
ตั้งแต่ลูกได้1
ม
เดือนก็ฮุบหอบฮุบหอบไปนั่นไปนี่ หาจนลูกใหญ่เป็นสาวก็ยังบ่ได้หยัง ยังพอได้กินก็ยังบ่กุ้มปากลูก
อืม ก็คิดอยู่ว่าชีวิตเรานี่มันแตกต่างกับคนอื่นหลายบ่หรือว่าแนวใด
โดยคิดอยู่ ว่า
อืม
คือว่าก็คนก็บ่ได้ขี้คร้านทำมาหากินเนาะ หม้องใดจ้างก็ไป
โดย
หม้องใกล้หม้องไกลจ้างก็ไป ก็คือว่ารันทดกะด้อกะด้อชีวิตตั้งแต่ได้ลูกออกมา1 เดือนก็ยังบ่เห็นหยังดีขึ้นหั้นนะ
อื ม
จนปัจจุบันลูกใหญ่มาก็ ยังบ่มีคือเก่า
โดยก็คิดมามันก็ท้อแท้อยู่เดะเนาะ
โดย คิดไปคิดมาก็ท้อแท้อยู่บางมื้อก็
อืม
เอ้อ ไปนั่งไห้อยู่ป่า ไห้ ไห้ระบายออกมาแล้วก็ย่างมา
อืม
หมู่ก็ว่า เอ้อ บ่ต้องอุกต้องอั่งดอกว่า สักมื้อหนึ่งก็ผ่านปัญหาไปว่ะ
จักมื้อใด
โดย จักมื้อใดว่าตอบหมู่คืนก็ว่า หมู่ก็ว่าอดเอาหมู่ว่า ทุกคนก็ต้องมีปัญหาทางออก หมู่ก็ปลอบใจเนาะ บางมื้อก็อยู่ได้
แม่นๆ
บางมื้อก็คิดหลายก็บางเทื่อท้อแท้หลายก็ย่างไปผู้เดียว เข้าปงเข้าป่ามันส่วงใจไปแล้วก็มา
อืม ก็ยังดีได้เจ้าได้ลูกคนเดียวนี่เนาะ
โดย
ผู้ลางคนได้ลูกสี่ลูกห้าโอ้ยแฮ่งยากลำบาก
โดย เราคิดว่าชีวิตเราทุกข์เรายาก เราพาลูกเราไปตั้งแต่1
โดย
เดือนเราก็บ่เอาลูกเดะ
อื
เราคิดว่าเอามาก็ย้านบ่กุ้มบ่กางเขาเนาะ
ม โดย
ก็เลยว่าขนาดนี้ก็ยังเลี้ยงลูกบ่กุ้ม ยังได้ออกโรงเรียนกลางปี
แม่นๆ
ญ้อนบ่มีเงินส่งเสริมลูก ญ้อนเราทุกข์
ก็คิดมาก็ลำบากลูกหั้นแหละเนาะ
โดย
พาฮอกพาเหาะหั้นแหละ คือว่าแหละพ่อแม่พาไปทางใดก็ไปเพราะว่าเด็กน้อยมันเราบ่รู้หยังเดะ
โดย โดย
เสาหลักเสาแหลนก็คือพ่อแม่
บางมื้อก็ท้อแท้ก็อยู่ไปยิ้มไป
อืม อีหล่าก็คิดแบบจั่งใดล่ะ เห็นแบบพ่อแม่เป็นแบบนี้พาอยู่พาหยังก็คิดท้อแท้อยู่บ่
ก็ท้อ
อืม
บางมื้อก็คือแม่เว้าหั้นแหละ เราก็ รักไห้ระบายออกมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ เซาบาดนี้
อืมเจ้าก็เคยไห้อยู่บ่ล่ะ
โดย เคย
หรือว่าแม่พาไห้บ่
บ่ เราไห้เอง เราเห็นแบบสภาพแบบนี้แหละ มันจักแนวใด
อืมแล้วเราสิอยู่ได้แบบใดแบบนี้ตลอดบ่หรือว่าสิผ่านพ้นมื้อใดจั่งซี้บ่
โดย โดย
อืม ก็แบบว่าไปๆมาๆเราบ่มีจุดที่ยืนยันแบบอยู่เป้าหมายตัวเองเนาะ
โดย
อืม อยู่บ่อนหั้นบัดย้ายออกไป คือบ่อนนี้ก็ถือว่าเพิ่นให้ย้ายนี่ก็ย้ายแม่นบ่
โดย
อืม ยากอยู่เดะเนาะ กินข้าวกับหยังสละมื้อนี้
มื้อนี้ยังบ่ได้กินเลย
ยังบ่ได้กินหยังเลย
โดย
อ้าวแต่เช้าพุ่นน่ะ
โดย มีแต่แม่ต้มไข่หน่วยหนึ่งกับแม่กินไข่หนึ่ง จึงแม่นให้เราครึ่ง
อื
ไปหาหน่อไม้มื้อเช้านี้ได้ไม้หกกอง
ม คือว่าได้มาก็กินนำกันบ่กับเพิ่น
ได้60
บางมื้อก็มีก็แบ่งให้เพิ่น
อืม
บางมื้อก็
เอาไปตูดเล็กพุ่น
เพิ่นกินก็เพิ่นร้องก็บ่ได้ไปกินนำเพิ่น
อืมเกรงใจบ่
เพราะว่าเราโดยเกรงใจ เราบ่มีลูกน้อยก็บางมื้อก็บ่มีแนวกินก็
เอาได้หกกอง
นึ่งข้าวสุกก็จี่ข้าวกินใส่เกลือ
ได้ต้มสีแกง
อืม
โอ้ยเขาไปก่อนเฮาไป
ถ้าว่าหาธรรมชาติซอกหาแถวนี้มีหยังแหน่ล่ะมีบ่หน่อไม้ดอกไม้ก็
เห็นแต่บอกเขาเอา
ก็
เห็นแต่บอกแล้วเอาเฮาไป
เดี๋ยวนี้มันก็บ่มีแล้ว
อืม ยากเนาะ
โดย
ว่าสิแกงหน่อไม้ปลาแดกนี่มันยังบ่มี
อืมอือๆๆ ทางพ่อเจ้าได้ซะเพิ่นมีโทรศัพท์บ่
ก็มี
อืมโทรศัพท์สัมผัสนี่
โดย
โอ้
แต่ก็ติดต่อหาบ่ได้มันเพแล้วบ่จัก
อืม
รุ่นเก่าเก่าดอกโทรศัพท์นั้นก็เพิ่นเอาให้ เพิ่นก็
อืม
ไปเฮ็ดเวียกแล้วก็เจ้าของเพิ่นเอาให้ใช้ก็บ่ได้มีดอกเลาก็
อืมๆๆถ้าเว้าบ่ได้เนาะถ้าว่าลงทางช่องเรานี่อาจเพิ่นสิเห็นก็มีได้
โดย
โดย
ถ้าว่าอีหล่าอยากให้พ่อมาจั่งซี้จั่งซั้นนะก็เว้าออกเลยว่าอยากให้มาได้ก็อยากรู้กกปลายสาเหตุ
โดย
อยากเว้าหยังอะเว้าเลยบางทีเพิ่นสิเห็นแล้วก็แนะนำชื่อเพิ่นจั่งใดล่ะล่ะ
ชื่อหมี
ชื่อหมี
โดย
อายุประมาณ
38
38ปีบ่ ได้บ่
โดย
อ๋อ คนตุ้ยสุยสูงขาว
ก็ ประมาณส่ำแม่ แต่ว่าเพิ่นอยากจ่อย
โอ้
ผมขูดหน่อยหนึ่ง
อืม เดี๋ยวเจ้าอยากเว้าหยังกับพ่ออะสมมุติว่าเห็นแล้วอยากให้เพิ่นมาหาหรือว่าแนวใด แบบมาบอก
อยากให้พ่อกลับมาเป็นคือเก่าอยู่นำเราแล้วก็แม่คือเก่า
สิเมื่อเพิ่นสิเมื่อบ้านเมื่อบ้าน
หาเงินหาคำ
เมื่อผู้เดียวเมื่อเกี่ยวข้าว
พ่อไปแบบนี้เราก็
บ่รู้กกปลายสาเหตุ
โดย
อยากให้มาบอก
โดย อยากให้เพิ่นกลับมา
อยากสมมุติว่ามีใหม่ก็ให้มาบอกว่ามีครอบครัวใหม่แล้ว
โดย
ก็บ่ต้องเป็นห่วงต่างคนต่างไปจั่งซี้ก็ยังดีเด้อเนาะ
โดย
อืม ทั้งที่สาเหตุมันก็บ่มีหยังลูกเมียก็บ่ได้ผิดได้หยังกันเนาะ
โดย โดย
เออแปลกหลาย
ไปบ่สิก็
อยากให้พ่อกลับมาเนาะลูกเนาะ สิไปสิถิ้มสิมาอยู่หรือว่าหยังก็ให้มาบอกมากล่าวว่าไปไสมาไสก็ อยากให้บอก
อืม
อันนี้ไปบ่รู้สาเหตุว่าไปด้วยเหตุผลหยังบ่ หรือใดครอบครัวก็ทุกข์ยากอยู่แล้วยังถิ้มยังปะไป
อื
คันว่าเพิ่นมีเงินมีคำก็อยากให้เพิ่นฝากมาให้ลูกเพิ่น
ม อืมคิดว่าผัวไปทางใดอะข้อยถามความรู้สึกเจ้า
เราคิดว่าเลาต้องไปทางใต้
ไปทางใดทางใต้ไปไทยบ่
ทางปากเซเราว่า
เอ้าคือว่าจั่งซั้น
เราก็บ่รู้ เราตวงไปเลาต้องไปทางนี้ เพราะว่าเลามีหมู่ทางนี้
อื
เลามีหมู่ผู้หนึ่งตอนนั้นเฮ็ดงานแต่กี้โดนโดน
ม
เราย้านเลาไปทางนี้ แต่คันว่าเลาอยู่ทางพู้นก็ให้เลาส่งข่าวส่งคราวมาหาลูกหาเมียแหน่
อืม เออๆๆ
เพราะว่ามีเงินมีคำก็ให้ลูก อิโตนลูก อีลูกบ่มีหม้องอยู่หม้องเซา ทุกข์ยาก ลูกก็เศร้าหมองนำพ่อแต่ละมื้อกับแม่
อืม
บางเทื่อก็ร้องไห้ไส้เหี่ยก็มี คือลูกก็คิดฮอดพ่อ
อืม
คันว่านั่นก็อยากให้กลับคืนมา สิไปไสมาไสก็ให้มาบอกมากล่าวว่าถิ้มแล้วปะแล้วหรือว่าจั่งใดก็เนาะ
โดยโดย
อยากให้กลับคืนมาบอกความจริง บ่อยากให้เฮ็ดแนวนี้
แม่น อยากรู้อยากทราบเนาะ
โดย อิโตนลูกที่ว่ามันบ่รู้หยัง
อืม
สาเหตุหยัง เราก็ทุกข์อยู่แล้ว
โดยโดย
ยังให้มันเป็นแนวนี้ อิโตนลูกผู้มันกำลังใหญ่ขึ้น
อืม
บ่อยากให้เศร้าหมองนำพ่อนำแม่ สิ่งมันบ่ดีก็บ่อยากให้เป็นหั้นนะ
แม่นแม่นเนาะ อยากให้กลับคืนสู่ครอบครัวคือเก่า
โดย มีหยังเอาบ่เอาก็ให้บอกแนะนำ
แม่นๆทุกข์สิยากก็ต้องพร้อมเพรียงพากันหาเนาะล่ะเนาะ
โดย
อา จั่งใดก็คือว่าแหละขาดพ่อแล้วก็ครอบครัวเราก็ห่างเหินจักสิทุกข์ยากลำบากอิหยังหั้นน่ะเนาะได้สิ่งได้อย่างแม่นบ่
โดย
ความอบอุ่นก็บ่มี
โดย
เออ ว่าอีกอย่างนั้นก็มาอยู่นำกันทุกข์ยากก็จ้ำแจ่วก็พอใจแม่นบ่
โดย
อากินนำกันพร้อมหน้าพร้อมตา
โดย
ถ้าว่าเจ้าอยู่แบบนี้บ่มีพ่อมันก็ รู้สึกแบบบ่มีเสาหลักแล้วก็บ่มีผู้ชายเนาะ
โดย
เฮ็ดหยังสร้างหยังมันก็ยาก
โดย
เพราะว่าเราก็เป็นแม่หญิงเดะ
โดย
อา จั่งใดก็สู้ต่อหั้นแหละเนาะ แล้วเราก็บ่รู้บางทีก็ ปิดลับลูกเมียก็มีเดะ <laughs> ไปแบบ แบบมาเซอร์ไพรส์ก็มีได้นี่ก็บ่รู้เนาะล่ะเนาะ เราก็เว้าไปก่อนก็ย้านบ่ถูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บางทีก็ปิดลับลูกเมียก็มีหรือว่าไปแบบ มีอยู่เดะบางคนก็ลาเมียไปบวชไปหยังบ่บอกก็มีเดะ มันมีหลายแบบเนาะโดย จั่งใดก็ทางเราก็สิได้ขอตัวกลับก่อนแหละบัดนี้ก็ได้
โดย
จะเอาเงินให้ทางอีหล่าพอได้ซื้อน้ำซื้อในกินเด้อลูกเด้อ
โดย
อืม นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเราก็พอได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC ได้เห็นได้รู้กันหั้นแหละเนาะก็พิจารณาช่วยกันเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอช่วยกันได้ก็ช่วยเข้ามาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีทุกทุกท่านนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขาดเขินทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
โดย
โดยอะสิให้อีหล่าพอได้ซื้อน้ำซื้อในกินเด้อล่ะเด้อ
โดย
ซื้อเผอซื้อหยังเนาะ
โดย
กับข้าวกับน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวนวลก็มีส่ำสาวนวลมีนี่ล่ะ
โดย
โดย
อะก็สิให้ทางอีหล่าเพิ่นเอาล่ะ
โดย
ไปซื้อกินเด้อ
เด้ อ
โดยโดย
ให้เอื้อยอยู่ดีมีแรง ให้ร่ำให้รวย
โดย
สุขภาพเข้มแข็งเด้อ สาธุ
โด
ก็
ย
ขอบอกขอบใจหลายๆที่มาเป็นสายบุญให้น้องหมวยเนาะ ผู้ผู้คนให้อยู่ดีมีแรง
โดย
คันว่า อั่น ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวก็ ขอบัวขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ มื้อนี้ก็ได้ เพราะว่าจักสิว่าจั่งใดเนาะ อวยพรให้อยู่ดีมีแรง ถือเงินก็ได้เงิน ถือคำก็ได้คำ อยู่ดีมีแรงไปง่ายมาง่ายร่ำรวยเด้อ
โดย
ขอบอกขอบใจหลายๆทุกคน
โดยเนาะสาธุสการโดยโดยโดย
โดย
อาจั่งใดก็กลับก่อนเด้อล่ะเด้อจั่งใดก็สู้ต่อเนาะอยู่กับแม่ก่อนบางทีพ่อมานำดังก็มีเนาะหมุนบ่แน่พ่อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ทางเมียเพิ่นก็คือว่าแหละสิผิดสิถูกก็ยอมรับคือเก่าเนาะเอาลูกเอาผัวคืนมาคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย โดยสำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วอ่ะสบายดี โดยประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะทางสนวนก็ถามกกปลายสาเหตุเกี่ยวกับครอบครัวเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะก็คือผัวเพิ่นนี่ก็หนีจากเพิ่นเนาะกับลูกพ่อพี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้กกปลายสาเหตุแบบว่า ผิดเถียงกันแนวใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะแบบผัวไปบ่ได้ร่ำได้ลาพ่อพี่น้องเอ้ยโดยแบบนี้ก็มีเนาะพ่อพี่น้องเนาะคนเฮาโดยอยู่นำกันตั้งว่า10กว่าปีพ่อแม่พี่น้องบัดอยากไปก็ไปบาดเดียวเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ้าวพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าสาวนวลก็ได้ยินเคสนี้ก็คือว่าแปลกหลายเนาะพ่อพี่น้องเนาะปกติกับคนเฮาอยู่นำกันนี่ก็ต้องผิดเถียงกันหรือว่ามีแนวใดแนวหนึ่งแบบบ่ถูกต้องปรองดองกันนี่แหละเนาะก็คือแบบแตกแยกกันประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยอันนี้แบบบ่ฮู้สาเหตุพ่อพี่น้องเอ้ยโดยกับอันนี้ก็มา กันหลายคนเนาะพ่อพี่น้องเนาะกับทีมงานก็มามอบข้าวให้ทางเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยก็ดีมุกดีใจให้ นำกันเนาะพ่อพี่น้องเนาะที่มีข้าวมีน้ำมาให้เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยโดย ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลนี่เด้อพ่อพี่น้องเนาะ ผู้ท่านผู้ใดเนาะอยากช่วยสู้อุปถัมภ์เข้ามาครอบครัวเพิ่นก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้ทุกทุกท่านพ่อพี่น้องเอ้ยก็ติดต่อทางสาวนวลได้เนาะ ID ได้ Facebook หน้าจอหน้าคลิปเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี